วันนี้จะพามาเอา เม็ดผักหวานที่แก่ไปเพาะกันนะครับ มา มาเอาเม็ดผักหวานที่แก่แล้ว ครูเกษตรพอเพียงเพียงพอปลูกไว้ข้างนานะครับ มาดู เม็ดผักหวานที่แก่แล้วยังโอ้โห แก่แล้วครับสุกละเหลืองบนต้นนั่นแหละครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไม้สอยลงมาแล้วเก็บไปล้าง ไปเพาะปลูก ที่ข้างร่องไส้ไก่ห้วยแก้งต่อไปนะครับ โอ้โหสุกละสุกละเดี๋ยวไม้สอยลง นะครับ โอ้โห พี่หลงรักเธอเข้าแล้วโอ้ไม่ยอดยายี ในใจพี่นี้มีแต่ให้ โอ้พี่หลงรักเธอเข้าแล้วไม่ยอดยายี แต่ในใจพี่นี้มีแต่ใจจะให้ เม็ดที่แก่มันจะมีสีเหลืองนะครับสีเหลืองแก่นวลสีเหลืองแก่ไม่ใช่เหลืองเขียวนะครับ เหลืองแก่ อย่างนี้นะครับ ถ้าเหลืองบ่มอมเขียวนี่ยังไม่แก่จัดแก่จัดจัดหน่อยอย่างนี้ สุดยอดเลยเพราะจะออกดีเปอร์เซ็นต์จะออกมาก นะครับดูลำกิ่งโน่นอีกกิ่งหนึ่ง แล้วก็เยอะอยู่ ปลายกิ่งนั่นนะจะออกเยอะ แก่ แก่จัดละเริ่มเดียวไม้สอยลงนะครับ โอ้โห สุดยอดเลย เอาไปเพาะ ขยายพันธุ์ได้เลยนะครับเนี่ยนะ หลังจาก <coughs> ที่ได้ เมล็ดมาแล้วเราก็จะคัดเอาเมล็ดที่ ที่มันเต่งๆหน่อยนะครับที่มันสุกแก่ๆสุกใสไม่เอาดิบนะครับคัดเอาเม็ดที่แก่ๆที่เม็ดที่ผิวงามๆแก่ๆ เม็ดโตๆหน่อยไม่รีบเอาออกเม็ด ดิบเอาออกนะครับเราไปล้างนะครับ ล้างแล้วผึ่งลมไว้ สักวันหนึ่งแล้วค่อยไปบ่มในรูต่อไปนะครับดูคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ